สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เมื่อมีคุณแม่ขายาว skin ใหม่กับ creeper แบบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาใน Minecraft กันนะคะ แล้วจะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปเล่นกันเลยจ้า ตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมฮ่าหัวจะปวด เปิดเทอมทีไรหัวจะปวดทุกทีเลย <laughs> ตอนนี้นะเราก็อยู่ในร่างของคุณแม่ขายาว Mommy Long Legs เนาะ ก็จะเป็น skin ใหม่รูปร่างใหม่นะคะ ของคุณแม่ขายาวเนาะเอ้ยดูเดินดิอย่างกับยางยืดเนี่ย <laughs> เฮ้ยจะบอกว่าคุณแม่ขายาวเนี่ยมีความสามารถพิเศษอีกอย่างนะ แต่ว่าขอแยกร่างกันก่อนนะ เพราะว่าอยู่ในร่างเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะเอาล่ะ
เอาเฮ้ยแยกร่างได้ด้วยเหรอ
เราแยกร่างออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาออกมาจากคุณแม่ ออกมาไงเนี่ย
ขอบอกว่าคุณแม่ตัวใหม่นี้โหดจุง
นี่เลยชาวบ้านไปชาวบ้านไป คุณชาวบ้านสู้เขาหน่อย
นี่ความสามารถของคุณแม่เนี่ย นอกจาก one turn kill แล้วเนี่ย คุณแม่ยังยืดขาได้ด้วยย
โอ้โหยื
ด
ดโอ้โห
<laughs> ยืดเป็นยางยืดเลยนะ
ยืดอย่างยาวเลยอ่ะ
เฮ้อคุณแม่เป็นเปรตหรือเปล่าเนี่ย
น่าดิ เอาไปสู้กันน่าสูสีอยู่นะ
หรือว่าคุณแม่เป็นญาติกับเปรตหัวลำโพงหรือเปล่าเนี่ย
นี่อีวอกเกอร์สู้เขาอีวอกเกอร์สู้เขา
ยืดแล้วอุ้ย
โอ้โหยาวยืดเลย
ชอบท่ายืดขามากเลยอ่ะ
เนี่ยเราไปเจอไหมเอาไหมเอาไหม
สูงยิ่งกับตึกหลายชั้นเลยอ่ะโอ้ยืดอีกแล้ว
โอ้โห โดนทีเดียวตัวสะดุ้งเลย
คุณแม่เป็นยางยืดนี่เอง
อันนี้เอาโจรสู้ๆเขาไปเลย
หรือว่าคุณแม่เป็น Fantastic Four หรือเปล่าเนี่ย
ดูดิกองทัพโจรนะวิ่งหนีกันใหญ่เลยอะ
พยายามจะสู้แล้วแต่สู้คุณแม่ไม่ได้อะเด้
โดนตีทีเดียวตายเลยดูดิ
อ๋อยืดอีกแล้วเห็นเปล่าอุ้ย
โอ้โหยืดเป็นยางยืดเลยหรือว่าเขาเป็นญาติกับลูฟี่อ่ะ
ถ้านาดีเขาอาจจะเป็นญาติกับลูฟี่ก็ได้นะ
มาแล้วพระเอกมาแล้วคุณโกเลมสู้เขานะ
ลองสู้กับโกเลมดิ
เอาเลยคุณโกเลมปกป้องชาวบ้านด้วย
ทีเดียวตายขอบอกไม่เอาอ๋อ
โอ้โหทีเดียวอยู่เลย
ยังไม่ยืดยังไม่ยืดยืดเป็นบางช่วงอยากจะยืดเมื่อไหร่ก็อยากจะยืดให้ดูนะ
เอาไปอีกตัวไปอีกตัว มาแล้วความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านโอ้โห
นี่ยืดเปล่าอ๋อยังไม่ยืดอ่ะ
ไม่เหลือ ไม่ได้การแล้วอ้อมถ้าอย่างนั้นเราต้องปราบคุณแม่เองแล้วมาคุณแม่ค่ะจริงเข้ามา
แล้วเราจะไหวหรือเปล่าอ่ะ
มาเลยนี่นะนี่นะซัดเลยซัดเลยเออโอ้โหเออเออตายเลย
อ๋ออ๋อ ไอ้คุณแม่เล็งเขาเฮ้อ ไม่ต้องยังยืดก็ตายอะพี่เคน
คุณแม่ยังโหดอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดู creeper ใน mod ตัวใหม่กันก่อนเนาะ
โอ้โหอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูหมาแล้ว
อันนี้จะเป็น creeper ตัวใหม่นะ
เอ้ยมีดวงอาทิตย์บนหัวด้วย
ดูเท้ามันดิ <laughs> มันเป็น creeper ดอกทานตะวัน
อ๋อ sunflower
มีโอกาสที่จะ drop sunflower ให้เรานะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะ drop หัวให้เราได้ด้วย ถ้าเราโชคดีแล้วก็มันก็จะ drop หัวของมันมาให้เราเนาะ อย่างเจ้าตัวนี้มันก็จะเป็นหัว creeper ดอกทานตะวันนะ เอาไปตกแต่งบ้านได้นะ
โอ้โห เหมือนกระถางต้นไม้เลยอ้อม
นี่เขาว่ามันสวยดีออก แล้วก็ในโซนของทะเลทรายเนี่ยเราก็จะเจอ
เออมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
creeper กระบองเพชร
แคมตัดน้อยเออโอ้โหระเบิดตุ้มเลย
โอ้ ว่าติดไฟด้วยเหรอ
อุ้ยน่ากลัวจุง
เฮ้ยระเบิดไม่แพ้แบบ creeper ตัวธรรมดาเลยอะ
แต่ถ้ามันระเบิดมันจะไม่ดับของอะดิ
นี่ไงถ้าลองฆ่ามันแล้วก็มันก็จะ drop พวก gunpowder นะคะ และนอกจาก drop พวก gunpowder แล้วเนี่ยมันก็จะ drop เป็นพวกกระบองเพชรให้เราด้วยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวลองอีกตัวดิ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะสองตัวเลยแล้วกัน เฮ้ย drop ของไอ้ดี
อุ้ยนั่นไงได้แล้ว
มัน drop หัวด้วย นี่เราได้หัวกระบองเพชรมาแล้ว
อ๋อหอ มีดอกกระบองให้บนหัวด้วย
เฮ้ยเหมาะสำหรับไปตกแต่งบ้านนะดูดิ
น่ารักเชียว
เฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะ <laughs> มีหัวแบบใหม่ๆก็ไม่เบื่อดีนะนี่ไงพี่เคนเราไปที่โซนเห็ดนะถ้าไปที่โซนเห็ดแล้วก็จะเจอ creeper เห็ดกันนะ
อ๋อหอตัวเป็นเห็ดจริงๆด้วยเห็ดโคนเลย
ถ้าเราฆ่ามันได้มันจะ drop เป็นเห็ดสีแดงหรือว่าสีน้ำตาลมาให้เราเนาะ
โอ้ดีจุงนี่ไม่ต้องไปป่าเห็ดเลยอะสิ
แล้วก็ถ้าเราโชคดีแล้วก็นี่เลยเราก็จะได้หัว creeper ที่เป็นหัว creeper เห็ดมานะเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้เนาะ
อาจี
เฮ้ยมันใส่หมวกเห็ดด้วยอะเห็นเปล่า
หัวเบ้อเร่อเลยอะ <laughs> ตลกจังน่ารักกันเนี่ย
หมวกเอียงด้วยนะนี่นี่นี่มีอีกมีอีกลองนี้ลองนี้มันระเบิดบึ้มนะระเบิดแรงกันนะเนี่ยเฮ้ยมาอีกตัวแล้วเฮ้ยดูตัวมันดิ
ระวังนะอ้อมระวังนะ
เหมือนเห็ดจริงๆด้วยอ่ะ เออมันก็น่ารักไปอีกแบบอะเนี่ยเพราะว่า creeper ตัวปกติมันก็จะเป็นตัวออกสีเขียวๆใช่ไหมนี่เลยมันมี skin ใหม่อีกแล้วในโซนของพวก snow นะคะหรือว่าหิมะเนี่ยเราจะเจอเจ้า creeper ที่ขี่แพะเนาะ
อาจีเฮ้ย
อ๋อแพะตาสีแดงเลยอะ
ทำไมขี่แพ้ด้วยล่ะ
เอ้ย creeper ขี่แพะก็ได้ด้วยหรอ
เฮ้ยเอาดูทางซ้ายดูทางซ้าย
มี creeper snowman ด้วยนะถ้าเดินไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะแบบว่าพื้นเนี่ยก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะแล้วก็
อุ้ยมีไก่ฟุ้งฟิง
Yeti creeper
โอ้โหตัวนี้ดุ
อ๋อ ถ้าเราฆ่ามันได้มันก็จะ drop เป็นพวก snowball ให้เหมือนกันเนาะเฮ้ยดูดิน่ารักอะ Yeti creeper เขาก็ชอบนะแล้วก็ถ้าเรานะคะสามารถฆ่ามันได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะคะที่จะ drop หัวให้เราเหมือนกันเลยค่ะคือ creeper ใน mod ใหม่ทุกตัวเนี่ยมันก็จะ drop หัวได้หมดเลยนะคะอย่างอันเนี้ยสามหัวตัวเนี้ยถ้าเราฆ่ามันบ่อยๆถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะได้หัวพวกนี้มานะคะไม่ว่าจะเป็นหัว creeper ขี่แพะนะคะหรือว่า Yeti creeper หรือว่าเป็น snowman creeper เนาะ
เอาไว้ไปสะสมที่บ้านเนาะ
เอาไว้ไปสะสมที่บ้านเป็นคอลเลกชันใหม่ได้เลยนะ
โอ้โห creeper เดินผ่านหน้าบ้านแล้วสะดุ้งโหยงเลย
เฮ้ยยังไงมาอีกตัวแล้วมันขี่แพะมาเนี่ย
เฮ้ยระวังขวิดนะอ้ำ
เอ้ยมันขวิดก่อนมันขวิดก่อนแล้วมันค่อยระเบิดทีหลัง เอ้ยไม่ drop อ่ะตัวเนี้ย
มันน่าจะดับยากเหมือนกันนะ
drop ยาก drop หัวยากอยู่แต่ว่าที่แน่ๆมัน drop พวก snowball ซะมากกว่านะ
อุ้ยนั่นไงข้างหน้าเต็มเลย
แล้วก็บางทีมันก็ drop gunpowder มาให้เรานะเอ้ยตัวเรานี่ลองค่านี่นี่ไง drop gunpowder จริงๆด้วยนี่นี่พวกนี้มันจะ drop snowball โอ้ไม่ใจดีเหมือนคุณ snowman เลยเหรออย่างว่าเนาะเขาเป็นสายพันธุ์ของ creeper ไงแล้วก็ถ้ามาโซนที่เป็นทุ่งหญ้านะคะเราจะเจอ creeper plants
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอามาดูดิ ว้ามีหญ้าบนหัวด้วย
creeper พืชถ้าเราฆ่ามันล่ะมันจะ drop อะไรอ๋อมัน drop เป็นบล็อกดิน
อ๋อมันถึงเป็นแผ่นใช่ไหม
แต่เราอยากได้หัวมันมากกว่านะเอาหัวไปตกแต่งไงแล้วก็ถ้าเราแบบฆ่ามันหลายๆตัวนะคะมีโอกาสที่จะ drop เป็นพวกหัวของ creeper plant นะคะเราจะลองวางดูเนาะเฮ้ยดูดิมีหญ้าอยู่บนหัวด้วยอะ
โอ้ว้าวดูสิสวยเชียวเป็นลายพรางเลยนะเนี่ย
เฮ้ยดูดิเป็นลายแบบลายพรางจริงนะเนี่ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> อันนี้เขาขอนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ spawn ไข่กันเลยเนาะ เพราะว่า creeper บางตัวเนี่ยเราหายังไม่เจอนะคะ อันนี้พวกนี้ก็จะเป็น creeper ตัวใหม่ๆที่เหลือนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น warp creeper ค่ะ ก็จะมีอยู่ใน Nether นะนี่มาลองดูดีกว่า
อุ้ย creeper ป่าวาร์ป นี่เลยโอ้ออกมาเป็นดินป่าวาร์ปเลย
เอ้ยบนหัวมีเห็ด warp ด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองให้มันระเบิดดิอ๋อระเบิดธรรมดาเหมือน
<laughs> น่ารักเชียว
creeper ปกติอะเนาะ
เหมือนกับมีสร้อยคอด้วยเห็นเปล่า
เอ้ยเป็นไรไหมเป็นไรไหม warp ถ้าฆ่ามันได้มันก็จะ drop gunpowder เนาะ แล้วก็จะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
drop หัวมันด้วยนะ เอ้ย drop เห็ดด้วย มัน drop เห็ด warp อีกต่างหาก แล้วก็นี่หัวของมันค่ะ นี่หัวมันมีเห็ด warp อยู่บนหัวด้วยนะ
โอ้ยน่ารักจุง
แล้วก็ palm creeper ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นปาล์มเปล่าวะ palm creeper
ต้นปาล์มเหรอนี่เลยต้นปาล์มอ๋อ
ใช่ใช่เอ้ย
น่ารักเชียว
มีวิกผมเลยอ่ะ
มีผมด้วยเป็นใบไม้เลย
ผมเป็นต้นปาล์มอยู่บนหัวเลยอ่ะ เป็นใบต้นปาล์มอ่ะ ต้นมะพร้าวอ่ะ <laughs> เหมือนต้นมะพร้าวเลยอ่ะ โอเค ถ้าเราฆ่ามันมัน drop เป็นพวก gunpowder กับหัวของมันมาให้นะคะ
นี่เอาไปอีกตัวไปอีกตัว
เดี๋ยวลองอีกทีดิลองอีกทีดิเผื่อมัน drop หัวมาให้นะ
น่ารักเชียวนั่นไงดับหัวแล้ว
เฮ้ยนี่ไงได้หัวมาแล้ว อยากรู้ว่าหัวมันจะเป็นยังไงนะ ลองวางดูเนาะ
โอ้โห
เอ้ย
มาเป็นผมเลยจัดเต็ม
เอ้ยนึกว่าลูกมะพร้าวอะเนี่ย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Azalea creeper นะคะ อันนี้น่าจะเจอในถ้ำด้วยเนาะ ถ้ำลึกกันนะ
อาซาเลียเหรอนี่เลย
เฮ้ย ทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
ดูนี่มีต้นอาซาเลียอยู่บนหัวด้วย
เฮ้ยเก้าระเบิดแล้ว <laughs> เอ้ย แต่มันน่ารักดีนะ ดูดิ มันน่าจะ drop เป็นพวกต้น azalea ปะเอ้ย นี่ไงเจอละได้แล้วพี่เคมัน drop แล้ว
แปลว่าตัวมันเป็นลาย moss block กันดิเนี่ย
น่าจะใช่นะ นี่นี่ลองปักดูดิ แล้วก็มัน drop หัวด้วยค่ะ นี่มันจะ drop เป็นหัวแบบนี้มาให้ค่ะ
อ๋อเข้ากันเลย <laughs> เข้ากันยังบอกไม่ถูกเลยเนี่ย
ดูดิบนหัวมีต้น azalea อยู่บนหัวมันด้วยนะ <laughs> เห็นหน้าก็บอกยี่ห้ออะไรอะดูดิ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็น Ender Creeper นะคะ เราสามารถเจอมันได้ในถ้ำเนาะ ในถ้ำนะคะ มันก็จะมี Ender Creeper นะคะ ประปรายอยู่เนาะ โอเค เราจะลอง spawn น้องดูนะคะ
นี่เลย
เอ้ย ตัวมันแบบ เฮ้ย warp ได้เหรอเฮ้ย warp มาเบิ่มเราโอ้ตัวนี้มันไรเนี่ยดูดิ
โอ้ยระวังระวัง
มันโหดอะตัวเนี้ย
แค่เห็นหน้ามันก็วาร์ปหนีแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องมองหน้าเลยนะ warp มาบลึ้มที่ตัวเลยนะ ไปทันทีเลยแหละ
เอาเฮ้ยหนีอีกแล้ว
เฮ้ย warp หนีด้วยอะดูดิ
มันคือ creeper นินจา
creeper Ender <laughs> ต้องลองฆ่ามันดูมันจะ drop Ender ปะ
โอ้ยระวังระวัง
มัน drop ดวงตา Ender ปะเฮ้ย เอ้า มันหายไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อยู่ทางนี้ เฮ้ย เข้ามาดิอ่ะเดี๋ยวไอ้ <laughs> ถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ย มันจะ drop Ender Pearl มาให้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าหัวมันเป็นแบบไหนเนาะ นี่หัวมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ห
อ๋อหอ
ัว Creeper Ender เนาะ
หัว Enderman เลยเนี่ย <laughs> แต่ปากเป็น creeper นะ
แต่หน้าเป็น Creeper นะ แต่หัวเป็น Enderman นะ
โหดีจังเลยอ่ะเหมือน Enderman จริงด้วย
ใช่คล้าย Enderman นั่นแหละ แต่ว่าโหดกว่ามันระเบิดได้ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็น Dripstone Creeper ค่ะ อันนี้ก็เจอได้ในถ้ำลึกๆนะคะ เฮ้ยดูดิทำจากหินงอกหินย้อยอ่ะ <laughs> เออแต่ว่าตัวเล็กนะ แต่ว่ามันระเบิดได้นะ เนี่ยดูดิโอ้เล็กกว่าตัวเขาที่แล้วอีกอ่ะ
ตัวมันพร้อมผอมนะแค่แกลนเลยเหลือแต่หัว
<laughs> มันทำมาจากหินงอกหินย้อยไง ตัวมันก็จะเล็กแบบนี้นี่แหละ
น่าสงสารจุงเลยฮ่าจะหิววะเนี่ยผอมแข็งแรงน้อย
เอ้ยมันระเบิดแล้ว เฮ้ยอยากรู้จังเลยว่ามันจะ drop อะไรอ่ะมันน่าจะ drop เป็นพวกหินงอกหินย้อยปะเนี่ยดูดิ
แต่มันไม่ยอมดับสักทีนะเนี่ยถ้ากระดับยากน่าดูเลยอ่ะ
ยังไม่ drop drop ยาก drop ยากอยู่ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะ drop หัวของมันนะคะ เนี่ยดูดิหัวมันทำจากพวกหินงอกหินย้อยนะ
โอ้โหเอาวางเพียวๆงี้จะกับมัมมี่แน่
เออมันก็คล้ายๆอยู่นะ แต่มันเป็นหินงอกหินย้อยไง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น magma creeper ค่ะ เจ้า magma creeper เนี่ยก็อยู่ใน Nether นะคะ
โอ้ยมาแล้วมีเขาด้วย
อ๋อ เฮ้ยหินดำมาเลยอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้ระเบิดแล้วติดไฟโอ้
เหมือนวงมันจะกว้างกว่าตัวอื่นแล้วมั้ยเนี่ย
ใช่ damage มันแรงกว่าตัวอื่นปะเนี่ย
อู้อู้อู้แย่แล้วพี่เคนกระโดดไปด้วยแล้ว
โอ้ อ๋อพี่กินเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันโหดอ่ะอ๋อแย่แล้วแย่แล้วโหดมากโหดมาก
สมไปแล้วที่เป็นแมกมาเอาไปอีกตัว
อย่างนี้ต้องลองฆ่ามันดูนะ
อย่าวืดนะอ้อมบลุ้มเลย
มันมีโอกาสจะ drop magma ป่ะเฮ้ยแต่เราอยากได้หัวของมันมากกว่าเนาะ
เอาเลยหัวไป
อีกตัวอีกตัวขอหัวขอหัวเฮ้ยได้หัว
นั่นไงได้จริงด้วยเย้
เราจะได้หัวของเจ้า magma creeper มาเนาะเฮ้ยดูหน้าตามันดีสีส้มๆด้วยนะ
โอ้ว้าวมีเขาด้วย
ทำมาจากหินดำด้วยนะ
เหมือนผมโมฮอคเลยอ่ะ
ถือว่าโหดมากใน Nether กันนะเนี่ยระเบิดทีนึงเนี่ยจุกกันนะเนี่ย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะอยู่ในถ้ำนะคะ ก็จะเป็นถ้ำของ amethyst นะคะก็จะเป็น creeper amethyst
อุ้ยตัวนี้สวย
ทำจากแร่ amethyst นะ เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จตัวนี้มันชาร์จ
โอ้โห
ชาร์จแล้วระเบิดได้แหละ
เอาไปอีกตัวไปอีกตัวนี่ตัวนี้พี่เคนชอบตัวสีมีได้สีม่วงๆด้วย
นี่ถ้าเราฆ่ามันได้มันจะ drop amethyst นะ ยังยังยังไม่ drop มัน drop ยากอยู่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอา spawn มาอีกเลยเดี๋ยวเราจะลองฆ่ามันดูนะฮึบฮึบโอ้มันระเบิดไปก่อนแล้ว
หาไม่เอาไม่เอาอีก
อีกตัวอีกตัวไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้เฮ้ย drop เปล่า
โอ้ดื้อจุงเบย
ยังไม่ drop อีกตัวพี่เคนอีกตัวฮึบตีนะตีนะเฮ้ยมัน
เย้ดับแล้ว
drop แล้ว โอ้หลายตัวเหมือนกันนะกว่าจะ drop amethyst นะ
โอ้แต่อย่างนี้เราไม่ต้องลงถ้ำเลยนะเนี่ย
นี่หัวของมัน หัวของ creeper amethyst
อ๋อ แล้วมันผมแล้วนะ
ทำจากคริสตัล amethyst เลยนะ
สวยจุงเบย
เฮ้ยมันก็สวยดีนะเหมือนมันเผือกเลยอะแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น Cherus creeper ค่ะ ก็จะเจอในโลกของ The End เนาะเฮ้ยดูเท้ามันดีทำจากหิน The End ด้วยอะเอ้ยมาเป็นต้น cherus เลยอะอ๋อมันบึ้มแล้ว
ตัวยาวยาว
ฮะตัวมันยาวเหมือนต้น cherus นั่นแหละเฮ้ยถ้าเราฆ่ามันได้มันต้อง drop เป็นพวกผล cherus มาให้เรานะ
ดูนี่มันระเบิดใส่กันเองด้วย
อ๋อระเบิดใช้ได้เลยอะเจอในโลก The End ต้องอันตรายแน่เลย
อุ้ย ได้แล้วได้แล้ว
เราได้หัวมันมาแล้วค่ะ หัวของ creeper cherus นะคะ เฮ้ยดูดิ <laughs> ออกสีม่วงๆเหมือนผล cherus จริงๆเลยอะ
ว้าสุดยอดเอาไปอีกเอาไปอีก
แล้วถ้าเราฆ่ามันเรื่อยๆล่ะ มันก็จะ drop เป็นผล cherus มาให้เรานะคะ
อุ้ยดับจริงด้วย
เฮ้ยอันตรายใช่เลยนะเนี่ย สายพันธุ์ใหม่ๆนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยลองกินเนี่ยวับก่อน <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็น figure นะคะ แต่ว่าจะเป็น figure ของ creeper ยักษ์นะคะ
อาจีเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปตั้งโชว์ไง นี่เราจะลองวางให้ดูนะระวัง
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
เอ้ยดูดิตัวใหญ่อยู่นะเอ้ยดูเท้ามันดิ
แต่มันไม่ขยับไม่ไหวติงไม่ระเบิดด้วยนะเนี่ย
อ๋อ มันเป็น figure มันเป็น figure ยักษ์ไว้สำหรับตกแต่งอ่ะ อ๋อ ตกแต่งบ้าน creeper มันก็จะสวยดีนะเนี่ย แต่ว่าบางทีเดินๆมาตกกระจายนะ
ได้ดิตอนนี้พี่เคนก็ตกใจ
และข้างหลังนี้ก็คือหัวทั้งหมดของ creeper สายพันธุ์ใหม่ๆนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod creeper สายพันธุ์ใหม่ๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ creeper ใหม่ๆน่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย